สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ยามดึกนะครับ อ้าว ใครยังไม่หลับไม่นอนครับ ช่วงนี้ วันนี้พี่เลมาจัด โปรนะครับ โปรเดือนมีนา นี่เลยต้นแรกนะครับ เดี๋ยวระหว่างรอเพื่อนๆนะครับ ระหว่างรอ เพื่อนๆที่เข้ามาช่วง ไลฟ์นะฮะ แบบ เรียวเลยแบบสดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิด เป็นคลิปนะฮะ เป็นคลิปที่พ้นจากบรรยากาศสดๆไปแล้วเนี่ยก็ ฝากเม้นฝากทักทายหรือพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ แต่ถ้าใครเข้ามาตอนนี้เลยนาทีนี้เลยนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ4 ทุ่มแล้วนะฮะ 4 ทุ่มนะครับ ของวันที่ อ้าววันนี้เท่าไหร่แล้ว 13 แล้วนะครับ1 คนดู สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่เลมาจัด โปรนะครับ โชค 9 ชั้นให้กับ FC เลยนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ย พี่เลก็จะขายแต่ไซส์เล็กๆนะครับ ซึ่งบอกตรงๆก็จะมีทั้ง รอดและไม่รอดบ้างนะครับ ก็ เอาเป็นว่าเสี่ยงสูงมากกับไซส์เล็กขนาดนั้น วันนี้ก็เลยจัดเอาไซส์ที่แบบ ชัวร์นะ เนี่ยลาก เดินขนาดนี้ครับ แล้วก็ลายก็สวยดีด้วย เอาเป็นว่าวันนี้จัดโปรกระถางละ500 บาทนะ โอ้โห เอามาแค่2ต้นนะฮะ เอามาเรียกน้ำย่อยก่อน เอามาดู feedback ก่อนนะฮะ อันนี้คือดำนะครับ ดำด่างนะ ฮะ สังเกตเส้น กระดูก ก้านใบนะฮะ ตรงนี้จะเป็นสีดำ500 บาทนะครับ ต่อต้นเลยนะครับ วันนี้มี2ต้นนะฮะ วันนี้มี2ต้น แล้วก็ เหมาไปเลยครับ ค่าส่ง100 บาทนะฮะ ค่าส่ง100 บาท ถ้าเพื่อนๆคนไหน เข้ามานะครับ ช่วงบรรยากาศสดๆ พิมพ์ทักทายกันก่อนเร็วนะครับ ใครเข้ามาแล้ว สามารถพูดคุยทักทายเสียงเป็นยังไงบ้าง ดีไหมนะครับ ภาพคมชัดไหมนะฮะ วันนี้รับเฉพาะในไลฟ์นะครับ มี2ต้นเอง มี2ต้น ถือว่า เอามา จัดให้กับ FC นะครับ ที่ติดตามช่องจเร รีแลคซ์นะครับ วันนี้โอ้โหแบบคุ้มมากๆเลย จริงๆต้นนี้ก็ตั้งใจว่าจะเอาไว้ตั้งแม่นะครับแต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าฝักใหม่เนี่ย ทยอยออกนะฮะ ทยอย จะเรียกว่าอะไรดี คือมันยังไม่สุกนะ <laughs> แต่ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว คาดว่าเดือนหรือ2เดือนก็น่าจะสุก แล้วก็สามารถเพาะชุดใหม่ได้ ดังนั้นวันนี้ก็เลยเอา ต้นที่ เขาเรียกอะไรดี สามารถเอาไปเลี้ยงต่อ สามารถเอาไปเลี้ยงดูแบบที่ไม่ต้องเสี่ยงในเรื่องของยุบหรือว่าตายอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ อันนี้คือสภาพต้นแรกก่อน เอามาอวด เอ้ย ไม่ใช่ ก็เอามาจำหน่ายนั่นแหละครับ ถือว่าเป็นการ ขอบคุณด้วยสำหรับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ติดตามช่องจเร รีแลคซ์นะครับ ต้นนี้ 500 บาทนะครับ 500 บาท ค่าขนส่งเหมาเลย คิด 100 ถ้า จะพูดกันตรงๆก็คือ 600 รวมส่ง นะครับ อันนี้ต้นแรก มาดูต้นที่2นะครับ ต้นที่2นี่ ไซส์พอๆกัน นะครับ แต่ ตัวนี้ น่าจะไม่ใช่ดำนะครับ สังเกตจากกระดูกใบสีเขียวนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นด่างเหลือง นะครับ ด่างเหลือง กระจายสวยนะฮะ ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะโตเร็ว <laughs> แน่นอนครับ ไม้ที่มีส่วนของ สีเขียวเยอะก็จะโตเร็วหน่อย สวัสดีครับ 3 คนดูใครเข้ามา รับชมช่วงนี้ รบกวนช่วยเม้น แจ้งว่าเสียงเป็นยังไง ภาพเป็นยังไงครับ ชัดเจนดีไหม นะครับ หรือพูดคุย สอบถามเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ได้นะครับ นี่คือต้นแรกนะครับ เอ๊ะ อันนี้ต้นที่2โทษที ต้นที่2นะครับ อันนี้ต้นแรก ใครที่เป็นสาวกไม้ดำ ต้นนี้ตอบโจทย์ครับ ต้นนี้ตอบโจทย์ ราคาเท่ากันเลย 500 บาทนะครับ ค่าส่ง EMS ตะกร้านะครับ เหมา100 เป็น 600 บาท ต่อต้น ส่วนใครเข้ามานะครับ เดี๋ยวดูก่อน มีใครเมนให้หรือยัง ยังไม่มีเลย ใครเข้ามาแล้ว หรือรับชมณขณะนี้นะครับ อยากพูดคุยสอบถาม ยังไงนะครับ เกี่ยวกับไม้ได้เลย ไม่จำเป็นจะต้อง ซื้อขายนะครับ เฉพาะในส่วนที่ พี่เรนำมาโปรโมทหรือโชว์นะครับ คุยเรื่องอื่นได้เลย มีโอกาสไปเดินตลาด ต้นไม้นะครับ ก็บรรยากาศ ยังคึกคักอยู่นะครับยังคึกคักอยู่ โดยเฉพาะไม้ประดับ ที่เขาเรียกว่าอะไร โชว์เรื่องของใบเนาะใบที่มี สีสันสวยงาม เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะครับ โอเค เผื่อเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจ เอาจริงไซส์นี้ก็เป็นไซส์ที่ แข็งแรงแล้วล่ะครับแข็งแรงละ พี่เรมาซะดึกเลยเนาะมาดึกช่วงนี้4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ด้วยความที่ว่าทำงานประจำนะครับ <laughs> ทำงานประจำ คำว่าประจำนี่ไม่ใช่ประจำที่หรือประจำสำนักงานอะไรนะครับก็คือออกทำงานทุกวันนั่นแหละครับ ไปอยู่ตามร้านกาแฟ <laughs> หรือสถานที่ต่างๆบ้านลูกค้านี้ครับ กว่าจะเข้าบ้านก็2 ทุ่มเนี่ย2 ทุ่ม 3 ทุ่ม พักเหนื่อยสักแป๊บหนึ่งก็ นี่แหละครับมาดูต้นไม้นะครับมาดูต้นไม้ วันนี้ก็เลยลองมาเช็คเรตติ้งดูนะครับว่ามีเพื่อนๆท่านใดนอนดึกไหม นานๆจะมาไลฟ์นะครับ อัน เอาเป็นว่าทิ้งเป็นคลิปไว้นะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจทักมานะครับ หรือเม้นสอบถามได้ สนใจอยากจะเอาไปเลี้ยงนะครับ หรือไปตั้งแม่ได้อันนี้ให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ รากเดินดีหนาแน่นแล้วนี่ไซส์แบบนี้เลยเอาเป็นว่า เพื่อนๆคนไหนสนใจเม้นทักทายมาได้เลยนะครับ รวมส่งนะครับ รวมส่งอยู่ที่ต้นละ600 บาท นะครับ ก็คือ ค่าส่ง100นะฮะ ต้นไม้500ก็รวมเป็น600นั่นแหละครับอันนี้ถือว่า ไซส์ แบบ อยู่รอดปลอดภัยครับไซส์ใหญ่แล้วเนาะก็เลี้ยงมาเป็นปีแล้วล่ะได้เท่านี้เองโตช้าครับโตช้ามาก ไซส์นี้ถือว่าแข็งแรงแล้ว อ่ะโอเค ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านเลยที่ติดตามช่องจเร รีแลคซ์นะครับ เดี๋ยวพี่ทิ้งเป็นคลิปนี้ไว้ อยากเม้นสอบถามพูดจาทักทายกันได้นะครับ สองต้นนี้นะครับชอบต้นไหน ทักทายบอกกล่าวกันได้ โอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ